ปิดท้ายไปดูเจมมาเมื่อวานเปิดตัวพรีเซนเตอร์เทสโตซึ่งจริงๆมันคนละรส
เมาตัวเอง เทสโต รถมาใช่ไหมเทสโตมา
รสพันปลาหมึกอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะนะคะ
อ่า
จริงๆเป็นพี่เป้อารักษ์นะที่เป็นก่อนนะคะ ก็ตอนนี้มีพรีเซนเตอร์ตัวที่ 4 แล้ว เดี๋ยววันอังคารจะเปิดตัวเป็น 5 ตัวสำหรับเจมมานะคะ
รถจริงนะแบบค่อยๆมา
เล่นละครเรื่องเดียวนะโอ้นะคะ
โอ้
ก็จะไปดูบรรยากาศตอนนางร้องเพลงด้วยนะคะ คือนางเคยประกวดเดอะสตาร์มาก่อนนะ
ถูกก็ร้องเพลงเพราะนะ
สนิทกันนภัสโอ้ยสนิทกันนภัส
เอาเหรอเขารุ่นเดียวกันนะพันเหรอ
นางเจอกันนางแบบกอดกันตลอดฉันว่าอะไรอ่ะเธอจะมีใจหรือเปล่า
โอ้ ก็เพื่อนเก่าเพื่อนเก่า
เอาเหรอ แล้วฉันน่ะแล้วฉัดล่ะ
พี่ก็เป็นคนปัจจุบันฉัดนี่เป็นคนอนาคตแน่
โอ้โห นี่ต้องตั้ง time machine เลยนะ เวอร์เวิงไปอีกนะคะ รู้ไหมทำไมซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะมันดัง
ทำไม
ฉันย้อนไปนิดนึง เพราะมันเป็นละครของชนีเพ้อ
เอาจริง
แล้วผู้หญิงยุคนี้
อยากมีแฟนที่แบบเป็นแบบสูงส่งไฮโซอย่างงี้
ผู้หญิงกับตุ๊ดยุคนี้เพ้อ
เออ
งานเพ้องานเราเพ้อมโนแจ่มคิดไป
จินตนาการกันไป
ผู้ชายเขาว่าติ่งหนึ่งก็คิดไปกิโลเมตรที่8แล้วงานเพ้อเป็นงานเรา
ไม่แต่คือสุดท้ายเขาก็มันก็ต้องเลือกคนที่เขาอยู่แล้วด้วยแบบสบายใจอะเนาะ
ฮะ งานเพ้อคืองานเราว่าแล้วเราไปเพ้อกับเจมมาแล้วดูภาพบรรยากาศต่อเบรกไปเลยค่ะ
ห้า
สวัสดีครับผม
สวัสดีพรีเซนเตอร์สุดหล่อวันนี้
ครับผม
มาเป็นชาวร็อกกันเลย
ครับผม
คือจริงๆได้มีสปอตมาก่อนหน้านี้เนาะว่าให้ติดตามชมวันนี้ แล้ววันนี้ได้เปิดจริงๆรู้สึกไง
ใช่ครับวันนี้ก็ดีใจที่ได้เปิดตัว TVC ของจริงครับแล้วก็เราได้ทำงานกันมาเต็มที่แล้วก็ซึ่งคอนเซปต์ผมเชื่อว่าหลายๆคนดูเขาอาจจะรู้สึกว่าน่ารักแล้วก็ออกแนวแบบใสๆเด็กๆนิดนึงครับผมก็ติดตามด้วยนะครับ
จะเห็นลุคนี้นะใส่ชุดหนัง
ใช่ครับเป็นชุดแบบ rocker นิดนึงเป็น biker อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเหมือนแบบวัยรุ่นเท่ๆแล้วก็คือคอนเซปต์ของตัว TVC ก็จะเป็นแนวแบบเท่ๆหล่อๆซนๆครับ
ชอบไหมคะ
ชอบครับคือจริงๆ ก็เหมือนเราก็ชอบใส่อะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับเป็นแบบแนวแบบเท่ๆอยู่แล้วชอบใส่เสื้อหนังแต่ว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสใส่แบบเท่ๆจริงๆครับก็ต้องไปดูใน TVC ครับผมว่าจะเท่แค่ไหนครับ
เห็นใน TVC เป็นคนแบบเหี่ยวๆแบบนั้นตัวแล้วมันเหมือนตัวจริงไหม
จริงๆก็นั่นก็เป็นอีกมุมหนึ่งของผมนะที่ว่าเราเองก็ คือก็ผู้ชายเด็กมันก็ต้องมีมุมแบบนี้บ้างครับแบบเท่ๆถูกต้องครับ
เป็นมุมเท่ๆเนาะ ต่างจากรณพีไหมคะ
จริงๆออกแนวคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าคนละยุคกันเท่านั้นเอง
ถือว่าเป็นหนุ่มฮอตมาแรงไหมคะมีงานพรีเซนเตอร์นับไปนับมานี่ก็จะ 5-6 ตัวแล้วเนี่ย
แต่ตอนนี้ก็มี4ตัวที่ออกมาครับก็ เรื่อยๆนะครับพี่แจ๊คค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็เราก็ดีใจที่ว่าผู้ใหญ่ให้โอกาสเราครับผมไม่ได้ถึงกับแบบเยอะมากหรอกครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
ฮอตไหมคะคิดว่าตัวเอง
ก็ดีใจที่คนชอบครับ ฮอตก็ผมว่าฮอตไม่ฮอตก็ต้องถามคนดูเอาแต่เรารู้สึกดีใจที่คนดูเขาชอบเราเยอะครับผม
คุณจะพูดถึงพรีเซนเตอร์คนก่อนกับคนใหม่อะไรว่าเรามาเสียบแทนพี่เป้อะไรอย่างงี้ไหมคะ
นี่ผมว่าก็เป็น
คนละรสไหมคะหรือว่า
มันคนละรุ่นคนละรสกันนะก็อันนี้ก็เป็นรสใหม่ล่าสุดเลยซึ่งก็แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะผมคอนเซ็ปต์แต่ละคอนเซ็ปต์ก็จะไม่เหมือนกันเลยครับผมใช่
ค่าตัวล่ะคะเขาบอกเหยียบหลายหลักอยู่เหมือนกัน
ก็แต่ละ แต่ละแบรนด์ก็จะไม่เหมือนกันครับผมแล้วก็ด้วยการทำงานด้วยการที่ทางพี่เอเขาคุยกับทางแบรนด์ทางผู้ใหญ่ก็จะไม่เหมือนกันครับผมก็แต่ละตัวก็มันแล้วแต่ครับพี่แจ๊คใช่
ติดตามดูต่อไปเนาะเผื่อจะมีตัวใหม่ขึ้นมา
ใช่ครับก็อาจจะมีตัวใหม่เร็วๆนี้ครับผม
ละครไปถึงไหนคะข้ามบดินทร์เห็นแบบแง้มๆมาบ้างแล้ว
ข้ามบดินทร์ก็ค่อยๆเหมือนค่อยๆค่อยๆให้เวลาเราได้ศึกษาได้ก็คือกว่าจะ ได้ถ่ายจริงๆก็น่าจะเป็นปลายปีนี้ครับก็ช่วงนี้ก็เรียนแล้วก็ศึกษาถึงตัวนิยายไปก่อนครับ
ต้องยังไงบ้างคะขี่ม้ายิงปืนอะไรอย่างงี้
น่าจะเป็นขี่ม้าฟันดาบเลี้ยงช้างอะไรอีกประมาณนี้มากกว่า
ช้างด้วย
เลี้ยงช้างครับคือเราเป็นเด็กเลี้ยงช้างครับแล้วก็ หลักๆก็น่าจะเป็นฟันดาบครับผมเราเป็นนักรบด้วยครับในเรื่องครับ
แบบนี้ต้องไปเลี้ยงช้าง
ครับผมก็ได้นะผมว่า ครับ
แต่นางเอกยังไม่ปรากฏตัวใช่ไหมคะ
ใช่นางเอกผมก็ยังไม่ทราบเลยว่าเป็นใครก็ต้องรอทางอาปิ่น สรุปอีกทีหนึ่งครับผม
รู้ว่าให้เป็นมิ้นท์ไหมคู่จิ้นจากรณพี
อ๋อก็ถ้าเกิด character แล้วอาปิ่นเห็นว่าเหมาะเราก็ดีใจที่ทำงานกับทุกคนแหละครับอย่างทำงานกับมิ้นก็เราก็ดีถ้าเกิดเราทำงานกับมิ้นก็คือเราก็เคยทำงานกันมาแล้วถ้าเกิดเป็นคนอื่นผมก็โอเคเราก็เป็นคนที่เปิดกับทุกคนอยู่แล้วครับ
จะได้จุ๊บอีกทีเนาะ เหมือนรณพี
ก็แล้วแต่บทครับพี่แจ๊คแล้วแต่
ดูเราไม่ได้ on เนาะ
แล้วแต่บทครับแล้วแต่บทว่าบทเขาเขียนมายังไงอย่างนี้
คนเนี่ย ถ่ายเทสโต้
อันนี้มันเป็นวิดีโออยู่
วันนี้เซอร์ไพรส์มากๆให้ทุกคนแบบว่าฟินสุดเลยใครอยากได้ยินเสียงร้องของเจมส์มาร์ขอเสียงหน่อยสิ
ที่เดิม เธอจะเจอใครที่เขาเคยห่วง
ฉันนี่ไง ที่มันยังรักเธออยู่
เธออยู่ ที่เธอเจ็บช้ำเท่าไร ก็อยู่เพียงไม่ห่างเธอจะเพียงใจเสมอ จะอดทนจนกว่าเธอจะส่งใจที่เจ็บมาให้ฉัน
ที่เดิม